สวัสดีค่ะ มิคกี้ปริญ เศรษฐกรสิริค่ะ ธุรกิจร้านวัสดุบ้านเราวัสดุก่อสร้างค่ะ ก็จบการศึกษานะคะ ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ การจัดการธุรกิจ แล้วก็จบปริญญาโทนะคะ เอ็ม บี เอ ค่ะ บริหารธุรกิจเช่นกันค่ะ สำหรับความเป็นมาของธุรกิจที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นเริ่มจากที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ เขาก็เดิมเนี่ยเขาทำละเขาเรียกอะไรขนส่งพวกหินขายหินดินทรายอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเป็นรถสิบล้อเออเราก็ทำเป็นรับเหมาแบบรถสิบล้อ ตอนนั้นไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะมันแต่เป็นเป็นธุรกิจขนส่งเนาะที่ให้เช่ารถอ่ะฮะก็จะมีแบบเป็นสิบคันเลย พอมันมียุคหนึ่งช่วงประมาณ สี่สิบ คิดว่าทุกคนน่าจะโดนกันหมดเนาะช่วงนั้นอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เราจะต้อง resize ธุรกิจลง แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบ พ่อกับแม่เขาก็เลย มาทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง เพราะว่ามันเป็น field ที่มันใกล้เคียงกัน สำหรับสินค้าแล้วก็บริการของที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างเนาะแล้วก็เราจะให้เช่าเครื่องมือเล็กๆ อย่างเช่นแบ็คโฮหรือว่าเป็นรถบดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราจะมีหกล้อที่บางทีเวลาที่คนที่เขาจะขนของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้บริการ แต่ว่าก็ต้องดูด้วย เพราะว่าเราเป็นธุรกิจขนาดเล็กเราไม่ได้มีหกล้อแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็หินดินทรายพวกเนี้ยเราก็จะมีจำหน่ายค่ะแล้วก็ส่งถึงที่สามารถโทรมาได้ ก็แนวทางที่จะทำธุรกิจที่สานต่อจากคุณพ่อคุณแม่ต่อนะคะ ก็คือเราพยายาม keep ลูกค้าเก่า ที่เขาเคยมาซื้อกับเรา คือเดิมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มี record เรื่องเรื่องของลูกค้าเนาะเราก็ต้องเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาบวกด้วยนะคะ แล้วระบบที่บ้านเนี่ยจะเป็นระบบ manual คือคุณแม่จะเป็นคนที่แบบจดเก่งมาก เขาก็จะใช้การเขียนมือนะคะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้อง รื้อมาทำเป็นบาร์โค้ดหรืออะไรที่ที่มันสามารถตรวจสอบได้นะ ถ้าเราจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังศึกษาแล้วก็พัฒนาอยู่ว่าเราจะไปในช่องทางไหน แล้วก็ค่าจัดส่งมันจะมีผลไหมต่อ การสั่งซื้อของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่า อนาคตน่าจะเติบโตในทางของออนไลน์ด้วยซะส่วนใหญ่ค่ะ สำหรับ passion เหรอ จริงๆ passion เราคือครอบครัว คือทำยังไงก็ได้ที่จะแบบรักษา keep ธุรกิจที่ พ่อกับแม่ทำให้เรา แล้วก็ ทำให้มันเติบโตอย่างสวยงามอ่ะ มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็น passion ได้หรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราเราคิดว่าความภูมิใจของพ่อแม่ นั่นอ่ะคือสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุด มากกว่าการที่ทำให้ธุรกิจเติบโต สำหรับธุรกิจนี้นะคะในอนาคตเนี่ยยังไงก็มันต้องอยู่อยู่แล้ว เพราะว่าบ้านมันเป็นปัจจัยสี่ที่คนยังไงก็ต้องสร้าง เจนเราตายไปเจนใหม่ก็ต้องเข้ามา อยากจะได้บ้านอยู่แล้ว อยากจะมี นู่นนั่นนี่ตามเขาเรียกว่าความต้องการของชีวิตของคน แต่ทีเนี้ยเนี่ยณ วันที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะเราจะทำยังไงให้ คนนึกถึงเราในพื้นที่ของเราอย่างกี้อยู่วัดโบสถ์เงี้ยทำยังไงให้คนนึกถึงว่าถ้าบ้านจะต้องซ่อมบ้านอุปกรณ์นู่นนั่นนี่โทรมาถามเราทำยังไงให้เขาอ่ะเห็นเราอ่ะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการแก้ไขซ่อมแซมบ้านหลังคากูพังเนี่ยนู่นนั่นนี่แบบส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งลูกค้าที่วัดโบสถ์เนี่ยนะมันจะมี เรื่องของลมพายุอะไรอย่างเงี้ย หลังคาปลิวทำยังไงให้เขานึกถึงเรามาเอาหลังคาบ้านเราดีกว่า ซึ่งเราก็สามารถเสิร์ฟให้เขาได้ สำหรับเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้เลยนะคะ คือด้วยความที่เดิมเนี่ยพ่อแม่ก็ทำ ท่านต้องย้อนกลับไปเนาะท่านเป็นอาจารย์เนาะแล้วก็ early มาแล้วก็มาทำธุรกิจ รับเหมา แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจร้านวัสดุก่อสร้างนะคะสิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือ การเติบโตของธุรกิจเนี้ยมันสามารถไปได้อีก สิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะทำรับเหมาก่อสร้างบ้านพวกบ้านพวกอะไรเงี้ยเพราะอย่างน้อยอะเราอะทำวัสดุอยู่แล้วทำไมเราถึงจะไม่อยากประกอบเอาวัสดุของเราประกอบเป็นบ้านให้เขาเพียงแต่อาจจะต้องใช้ความสามารถและความเชี่ยวชาญการศึกษา ใช้เวลาอยู่กับมันหน่อยอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ว่าพี่ชายเนี่ยเป็นวิศวกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องในเรื่องนี้มันก็สามารถที่จะเป็นไปได้และเติบโตได้และถ้าโปรเจกต์ นี้สามารถเติบโตได้ก็อยากจะทำโครงการบ้านจัดสรรเอ่อก็คือใหญ่โตไปเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่า เราอยากจะสร้าง community ที่ ที่มันถูกใจตรงใจเราอะเพราะว่าเราเคยเห็นเอ่อ หมู่บ้านอื่นทำไมถึงนู่นทำไมถึงนี่ไอ้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากที่จะเอ้ยถ้าทำมันจริงๆอะ มันจะมันจะได้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรไหมที่ ที่เราเคยไปเจอปัญหาอื่นๆมาแล้วเราแก้ไหมได้ตรงนั้นได้หรือเปล่าเออเนี่ยคือความท้าทายอย่างหนึ่งแล้วใหญ่มาก มุมมองสำหรับธุรกิจในพิษณุโลกนะคะ ก็คิดว่ามันมันมันสามารถเติบโตได้ในหลายมิตินะคะ ได้ทุกมิติแหละทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องของหน่วยงานราชการเรื่องของศูนย์พยาบาลโรงพยาบาลต่างๆ เรื่องของเอ่อการก่อสร้างเองก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าเราอะอยู่ตรงกลางที่มันเป็นฮับระหว่างเอ่อบนล่างซ้ายขวาก็คืออุตรดิตถ์นะคะ พิจิตรแล้วก็สุโขทัยแล้วก็เพชรบูรณ์เนาะซึ่งจังหวัดข้างๆเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กกว่าเรา เพราะฉะนั้นคือการขนส่งของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นเขาเรียกว่าจุดขายของเราคือสี่แยกอินโดจีนนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้สีเป็นสี่แยกอินโดจีนแบบเป๊ะๆหรอก แต่ถ้าเราจองแลนด์มาร์คตรงนี้ไว้ได้เนี่ยมันมันมันเป็นคำนี้มานานแล้ว เพียงแต่เราจะทำยังไงให้มันเป็นจุดนี้ให้พิษณุโลกเนี่ยเป็นจุดนี้จริงๆเอ่อเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างจริงๆ แล้วเติบโตอย่างต่อเนื่องได้จริงๆนะคะแล้วก็ในมุมมองของธุรกิจก่อสร้างในปัจจุในปัจจุบันและอนาคตเนี่ย ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าคู่แข่งอ่ะเข้ามาง่ายมาก เพราะคนที่มีทุนแล้วเขามาเปิดซื้อทำเป็นระบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยง่าย แต่ทำยังไงให้ เราภายใต้พายุภายใต้ Red Ocean ตรงเนี้ยทำให้เรายืนอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงลูกน้องได้ แล้วก็ประคองให้ธุรกิจเนี่ยยืนเขาเรียกว่าอะไรนะเติบโตขึ้นมาได้ตรงนี้มันก็ต้องมีมัน key key success อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้เนาะว่าเราจะดึงลูกค้าเข้ามายังไงได้บ้าง เราจะขยายโอกาสช่องทางเข้าไปหาลูกค้ายังไงได้บ้าง เพราะเดี๋ยวนี้คือคนไม่อยากจะกี้คิดว่ามันไม่ใช่แค่สินค้าออนไลน์อย่างเดียว ธุรกิจก่อสร้างก็เช่นกัน อย่างบางคนท่อน้ำแตกท่อน้ำรั่วเนี่ย คือจะต้องออกไปข้างนอกไหม เขาก็ไม่อยากออกแล้ว เขาก็แค่อยากจะสั่งของเข้ามา เพราะว่าเขาซ่อมของเป็น เดี๋ยวนี้ YouTube ก็มีสอนการซ่อมแซมบ้านอย่างเงี้ยค่ะเอ่อคนเราตอนนี้มันปฏิวัติตัวเองเยอะขึ้นนะเนาะ ทุกวันนี้เราก็ต้องตาม เทรนด์ของมันให้ให้ให้ทันเช่นกันค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ก็คนที่มีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วนะคะกี้ก็อยากจะ ให้รู้ตัวให้เร็ว หมายความว่าถ้าคุณคิดว่าคุณชอบอย่างอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจที่บ้าน คุณก็ต้องไปให้สุดนะคะ แล้วก็เอาความสำเร็จกลับมา แต่ถ้าคุณคิดว่า วันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณจะทำอะไร วันนี้มาเริ่มต้นที่เราธุรกิจที่บ้านดีกว่า ใช้เวลาที่มีอยู่นะคะ ในการพัฒนาในการเรียนรู้กับมันเนาะเพราะว่าอย่างวัสดุก่อสร้างเองก็เช่นกันค่ะมันต้องใช้เวลาที่จะต้องอยู่กับมัน ศึกษามันว่า แต่น็อตแต่ละตัวเนี่ยใช้เพื่อการอะไรอะไรเงี้ยเนาะก็อยากจะฝากแค่ว่ารู้ตัวให้เร็วค่ะ แล้วก็มาทำให้มันดีที่สุด สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามหรือว่าเข้ามาสั่งของได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ค่ะร้านบ้านเราวัสดุก่อสร้างค่ะ